สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะในห้องเรียนของคุณครูนิ่มนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์สำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ ที่มีวันสำคัญอยู่หนึ่งวันในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือวันวิทยาศาสตร์ของไทยเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 18 เดือนสิงหาคมค่ะ และก็พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของไทยของเรานั่นก็คือใครรู้ไหมคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 4 ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งพระองค์ก็เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของไทยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มานำเสนอให้กับเด็กๆ อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เป็นกิจกรรมอะไรดี อยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย วันนี้กิจกรรมที่คุณครูจะนำมาพาเด็กๆทดลองนั่นก็คือ ความลับของสีดำนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าสีดำมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเรามารู้จักอุปกรณ์กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างในการทดลองในวันนี้นะคะ สิ่งแรกเลยนั่นก็คือปากกาเมจิกค่ะ วันนี้คุณครูเลือกใช้สีดำนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าความลับของสีดำนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อย่างที่สองค่ะ อันนี้นะคะเราเรียกว่ากระดาษกรองนะคะ กระดาษกรองนะคะ เด็กๆหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แต่ในกิจกรรมของเราที่เราจะทดลองเดี๋ยวคุณครูจะนำไปให้เด็กๆทดลองที่บ้านนะคะ อันนี้เรียกว่ากระดาษกรองนะคะต่อไปค่ะ อันนี้นะคะหลอดหยดค่ะ หลอดหยดที่บ้านใครไม่มีหลอดหยดอาจจะใช้ช้อนแทนก็ได้นะคะ ช้อนเล็กๆแทนก็ได้ หรือว่ามีหลอดหยดที่เราคอยป้อนยาน้องเราก็เอามาใช้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ แก้วน้ำนะคะคุณครูใช้น้ำสะอาดของเรานี่แหละ หรือว่าน้ำประปาของเราก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นฝาขวดค่ะ คุณครูมาทำอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเราจะไปรู้ในตอนทดลองนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเรานำกระดาษกรองค่ะนำกระดาษกรองนะคะ มาวาดเป็นวงกลมก็ได้อยู่ตรงกลางนะคะ หรือจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆอยากจะทำนะคะทำให้เป็นรูปอะไรก็ได้หรือจะทำให้เป็นวงกลมสีดำเลยก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ขั้นที่2ค่ะ ขั้นที่2นะคะ คุณครูจะใช้ฝาขวดนะคะ หงายขึ้น แล้วก็คุณครูจะใช้กระดาษกรองที่เราวาดรูปลงไปแล้วนะคะ วางทับบนฝาขวดนะคะ ขั้นที่3ค่ะ คุณครูจะใช้หลอดหยดนะคะ หลอดหยด เราเอาน้ำขึ้นมานะคะ ดูดเอาน้ำขึ้นมาที่หลอดหยด แล้วเราค่อยๆหยดลงไปตรงกลางนะคะ ทีละหยดช้าๆ แล้วให้เด็กๆสังเกตนะคะว่า เราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่อยู่บนสีดำนะคะ เราก็จะเห็นน้ำค่อยๆซึมผ่านกระดาษกรองไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะหยดลงไปเรื่อยๆ หยดลงไปเรื่อยๆนะคะ ช้าๆ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ แล้วเด็กๆคอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่า สีมันค่อยๆกระจายตัวออกไปใช่ไหมคะ กระจายตัวออกไปรอบๆของกระดาษกรอง แล้วเราก็ค่อยๆหยดลงไปเรื่อยๆนะคะ หยดลงไปช้าๆทีละหยด แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นไงบ้างคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า สีมันก็จะค่อยๆกระจายออกไปกระจายออกไปใช่ไหมคะ แล้วสีดำมันก็กลายเป็นสีส้มก็มี สีฟ้าก็มี สีอะไรอีกนะ เห็นไหมคะ เด็กๆมองเห็นไหมลูก มองเห็นไหมคะ มองเห็นนะคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า สีดำ มันก็จะมีอยู่หลายสีรวมกันใช่ไหมคะ กว่าจะมาเป็นสีดำได้นั้น มีตั้งหลายสีแน่ที่มารวมกันนะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะลูก มองเห็นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทำนะคะที่บ้านนะคะ กับคุณแม่คุณพ่อนะคะ เพื่อให้เห็นการทดลองได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ กว่าที่คุณครู พาทดลองนะคะ อุปกรณ์ของเราก็ง่ายๆนะคะ หาได้ตาม บ้านของเรานะคะ สีเมจิกเด็กๆก็มีอยู่แล้วนะคะ เด็กๆก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของสีดำ เราก็จะสรุปได้ว่านะคะ สีดำค่ะ เกิดจากสีหลายสีที่มารวมตัวกันนะคะ ซึ่งมีน้ำนะคะ เป็นตัวทำให้ ละลายส่วนกระดาษกรองนะคะ จะทำหน้าที่ ดูดซึมน้ำนะคะทำให้สีแต่ละสีนั้นแยกตัวออกมาให้เห็นชัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความลับที่มีอยู่ในสีดำในวันนี้นั่นก็คือ สีดำเกิดจากสีหลายๆสีมารวมกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะคะ ในเวลาที่เราใช้พู่กันระบายสีน้ำเวลาแก้วน้ำที่เราล้างพู่กันใช่ไหมคะ ก็จะมีสี หลายๆสีมารวมกันจนแก้วน้ำนั้น เป็นสีดำในที่สุดนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สีดำ ที่เราเห็นในตอนแรกนะคะ ตอนนี้กระจายออกไปเห็นสีหลายๆสีเหมือนกับสีอะไรนะ ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกับสีรุ้งเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆไปลองทำที่บ้านนะคะ โดยให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้พี่ๆนะคะ ร่วมด้วยร่วมทำกิจกรรมได้นะคะ แล้วอย่าลืมบันทึกผลการทดลองหลังกิจกรรมในแบบ บันทึกกิจกรรมของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนเยี่ยมมากเลย เจอกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ